ใส่แว่นด้วย ใส่แว่นไลท์ด้วย ไปกราบปู่ได้ไหนมาที่บ้านได้เลยค่ะ มาที่บ้านได้เลย ใครอยากได้แป้งหนึ่งให้แป้งในราคา159 บาทจัดส่งฟรีวันนี้วันเดียว ใครแคปไม่ทันนะคะแคปนะ ตัวเน้น3หางขออนุญาตลงให้แค่ในกลุ่มนะคะ ตัวเน้น3หางขออนุญาตลงให้แค่ในกลุ่มนะคะ จริงค่ะอีกทุกหวยได้รับเงินคืนตั้งแต่ยังไม่ได้หินเลยจริงสาธุด้วยนะคะใคร CF แล้วทักไลน์ได้เลยนะคะที่ราคาใคร CF แล้วทักไลน์ได้เลย วันนี้ ขอไปซื้อโทรศัพท์เจ้ามาทำกล่องสุ่ม ขอไปซื้อ iPhone เจ้ามาทำกล่องสุ่ม หนูได้เหรียญปู่มา2เหรียญบูชาได้ไหมคะได้ค่ะ สวยมากวันนี้ขอบคุณค่ะวันนี้แบบตาเหมือนจะหลับนิดนึงนะคะเพราะว่าคอนแทคแห้ง ทักไลน์ไปแล้วไม่มีคนตอบเดี๋ยวแอดมินตอบลูกค้ารอสักครู่นะคะ ว้าว หินถูกหวยค่ะลูกค้าหินถูกหวย นี้ ใครอยากได้คำหมากคำหมากครูบาไก่นะคะคำหมากครูบาไก่ใครอยากได้พิมพ์ CF 199 บาทจัดส่งฟรีค่ะคำหมากครูบาไก่199 บาทจัดส่งฟรีค่ะ คำหมากหลวงพ่อพัด199 บาทจัดส่งฟรีค่ะ คำหมากหลวงพ่อพัด199 บาทจัดส่งฟรีค่ะของแท้นะคะคำหมากหลวงพ่อพัดเนี่ยจะมีมวลสาร7อย่างนะคะมีคำหมากมีดอกไม้มี ข้าวก้นบาทมีเส้นเกษามีน้ำมนต์มีสีผึ้งแล้วก็มีจีวรค่ะใครอยากได้คำหมากหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะคะคำหมากหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนของแท้แน่นอน199 บาทจัดส่งฟรีค่ะ199 บาทจัดส่งฟรีใครอยากได้พิมพ์ CF 199ค่ะ ตกหลุมรักเธอไปแล้วจะให้ทำยังไง บอกแฟนเธอที่ได้ไหม9674ค่ะ9674น้อยวันนี้หินถูกหวย299 บาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้ค่ะหินถูกหวย299 บาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้ค่ะ
คิดในใจ
ท่องในใจว่าคนนี้ ที่เอิ้นว่าเนื้อคู่คนนี้และใช่มักแท้เดเอาแท้เดอยากได้เดอยากได้ไปนอนกอด ทุกคืนหินทุกหวยมีค่ะ299 บาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้แหวนปู่199 บาทจัดส่งฟรีค่ะ ดอกหวายานบ่ท่านคนอื่นบ้านรถเงินสดสอยแหวน CF แล้วทักไลน์ที่1ปักหมุดร้านหนึ่งไม่มีระบบดูดไม่มีแอดมินทักหาลูกค้านะจ๊ะ
หลาย บ่ยอมแพ้ว่าเจ้าของคักหลาย
บ่พายไผ เพิ่นว่า
ว่าแต่เจ้าของเป็นอัศวิน ยืน
กระเป๋าปู่นะคะกระเป๋าดูดซับสีทองราคา399 บาทจัดส่งฟรีกระเป๋าปู่สีเขียวนะคะ499 บาทจัดส่งฟรีใครอยากได้สีไหน F เลยสีทอง399สีเขียว499สีเขียวเป็นกระเป๋าปู่นะ เพิ่นก็ว่าเจ้าของบ่ยอมไผ
มื้อนี้คือเขาทิ่มไป
ก็นั่งให้ซ้ำบ่ จ๋า CF เดียวลูกค้าทักไลน์ที่1ปักหมุดนะคะร้านหนึ่งไม่มีแอดมินทักหาลูกค้านะใครทักไปหาลูกค้ามิจฉาชีพนะคะ